เมื่อก่อนไปที่ระนองเนี่ย ก็ไปติดตามหลายเรื่องนะ บรรยากาศที่จังหวัดระนองเนี่ยที่นายกลงไปที่ภาคใต้ เมื่อวานนะ ก็ไปติดตามหลายเรื่อง มีตั้งแต่การขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคการปรับปรุงพนังกั้นน้ำอำเภอกระบุรี การใช้ประโยชน์ที่ดินป่าชายเลนชุมชนเมืองอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะ นี่การลงพื้นที่แล้วก็ได้พบปะ พี่น้องประชาชนแล้วก็ได้ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเห็นไหมฮะ นี่ดูบรรยากาศนะส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนมาก็มาให้กำลังใจอะ
อืม ค่ะ
แต่จะมีส่วนน้อยมากๆที่จะมาด่าที่จะมาต่อต้านเพราะไปแล้วเป็นประโยชน์กับพื้นที่อะ
อืม
อย่างที่เชียงใหม่วันนี้ก็มีคนหนึ่งแล้วก็มีกลุ่มนักศึกษา ที่ติดป้ายด่า
ค่ะ
นะพยายามจะติดป้ายด่า เนี่ยเวลาลงพื้นที่มันเป็นประโยชน์ไง
ค่ะ
เห็นไหมฮะ นี่อันนี้บรรยากาศเมื่อวานนี้ที่ระนอง
ระนอง
เห็นไหม อันนี้คือนายกรัฐมนตรี ใส่ถุงมือไปด้วยมือเดียวตอนนี้
ค่ะ
นะฮะ
ยังเจ็บอยู่ค่ะ
ยังเจ็บอยู่